ในวันที่3เ,เ,เมษายนปี2003สำนักข่าวคาเมืรอถรา,ายงานว่าเมื่อวานนี้ฐานหุ้นเส้นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาต้องการหฮแบนปืนซีน้ำหลังจากที่ทหานได้เห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศในซื้อออนไลน์ได้รับบาดเจ็บจากการถือปืนซีน้ำซีดเข้าตาในระหว่างการเล่นน้ำในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูชาอยู่ที่แขวงเสียมเรียบ โดยทานหุ้นเส้นกาว,วาย่าเล่นแบบนี้เพาะในหลายปีที่ผ่านมาปืนสีดน้าแมนบอเคยถือนํามาเล่นในเทศกาลบุญปีใหม่ของกัมพูเจียต่อกประเด็นนี้ทานแซมโบมานาลาศาสตราจารย์ด้านประวัสสติศาสตร์จากมหาวิทยายลัายพนมเปญกัมพูเจียกาวในวันเดียวกันวา่าการเล่นปืนสีดน้าในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูเจียนั้นบบเมียนประเพณีของคเมนมาแต่งแต่โบราน เสีงถหากว่ายังมีการเลินแบบหนีต่อไปปืนสีน้ำก็จะมีผลกระทบต่อวัฒนธรรมผู้บปัญญาโบรันของคาเมนทานกล่าวอีกว่าในระหว่างการเลินน้ำในเทศกาลบุญปีไม่กัมปูเจียเยาวชนจำนวนหนึ่งแม้ด้ใส่ปืนสีน้ำคุกคามแม่ิงโดยพฤติกรรมเหล่านี้แม้ด้น้ำเอาความเสื่อมเสียมาให้คนกัมปูเจียทั่วประเทศถึงมินว่าทุกคนจะมาความม่วนซ่นแต่ทุกคนก็ไม่อยากหนภัยมาคุกคามตัวเอง ทานลกาวอีกว่าการเล่นนามในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูเชยเริ่มมีความแตกต่างจากอดีตโดยขอ้อรุนเก่าๆแม่จะเ่นนามเพื่อขอพรหลังจากการจัดพิธีทางาศาสนายูวัดในวันปีใหม่ทอนั้นดังนั้นเพื่อเป็นการสร่งเสริมวัฒนธรรมประชาสนควาเล่นนามกันตามประเพณีโบราณของกัมพูเชยทอนั้นต่อกับประเด็นที่ทานหุ้นเส้นบ่อยากมีการใช้ปืนสีน้ำในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูเชยทานลกาว,ว่า คำบอกของทานฮุนเซนเป็นการบอกให้หูวา่าถ้าเป็นคนกัมพูเจยกาะเล่นปืนสีน้ำข้าพเจ้าหวังว่าในอนาคตจะมีการเล่นปืนสีน้ำในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูเจยอีกการปกป้องประเภทนีการเล่นน้ำในเทศกาลบุญปีใหม่กัมพูเจ้เป็นการส่งเสริมและส่งผ่านประเภทนีที่ดีของกัมพูเจยไปสู่คนรุ่นต่อไป